นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นข้าวยำ บิบิมบับแบบเย็นนะคะทุกคน ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็จะปั้นให้เป็นก้อนนะคะทุกคน แล้วไปดูกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหน เรามาคลุกกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็จะมาปั้นให้มันเป็นก้อนพอดีคำเลยค่ะ เราจะได้ทานกันง่ายๆนะคะ
เอาให้ป๊าป๊าดิ
นี่ค่ะ พอเราปั้นเสร็จแล้วเราก็กินกันได้เลยนะคะทุกคน อยากจะบอกว่านะ แบบเย็นนี้อร่อยกว่าแบบร้อนนะทุกคน แบบนี้นี่อร่อยมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ไปกินก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
何？
<laughs>